เขาดาวแล้วก็มันคึกคักเราเขาเปิดนะปีนี้แบบบรรยากาศ
ครับ ก็ที่จริงก็เป็นปีที่ 3 แล้วครับผมกับ Central World ก็พวกเราสองคนก็ดีใจทุกครั้งที่ได้มาครับผมปีนี้ก็แตกต่างนิดนึงเพราะว่าแบบเปิดแบบเต็มรูปแบบอะไรเงี้ยบรรยากาศก็ใหม่ๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเนี่ยสนุกมาก เอกเอกเอกย่าย่าย่า
เอามาเพลงมันไปแล้วอะ
อ่ะ ปีนี้บรรยากาศคึกคักมาก
คึกคักมากครับ
สู้พี่โจอี้บอยได้ป่ะคะคิดว่า
เป็นไงบ้าง
โอ้ยคนละแบบคนละแบบครับพี่โจอี้เขาแบบ ฮิปฮอปฮิปฮอปยก
โยกโยกโยก
อะไรอะโอ้ยพี่ขอโทษ
What
ยก
ขอโทษครับขอโทษครับ
แต่ปีนี้พี่พีก็แบบอย่ามาเล่นกับไฟนะแบบต้องแบบระเบิดหรือเปล่า
เขาก็มีเอฟเฟกต์ไฟให้พี่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวรอดูแบบว่าไฟบนเวทีจะเป็นยังไง
แต่ดูจาก energy ของบิวกิ้นแล้วก็คือเต็มที่เนาะปีนี้
นะ
เต็มที่ทุกๆปีแล้วครับผมทุกๆวันแล้วก็ทุกๆงานแล้วก็ทุกๆนาทีครับผม
อ่า
รีวิวชีวิตช่วงปีที่ผ่านมาของทั้งสองคนบ้างเป็นไงบ้างกับปีนี้กับปีที่ผ่านมา
ปีนี้
รีวิว
ทำงานจนถึงวันช่วงสุดท้ายของปีเลย
ก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกปีที่หนักอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าแบบแต่ก็ดีใจที่เหมือนเราพวกเราสองคนได้โอกาสเยอะมากๆเนาะในงานหลาย ๆ แบบด้วยอะไรเงี้ยก็หวังว่าปีหน้าก็จะ happy แบบนี้เหมือนเดิมแล้วก็ปีหน้าก็หวังว่างานจะเป็นแบบนี้เหมือนเดิม
เขาบอกว่าเป็นปีทองนะปีทองของเราสองคน
ของเราสองคน
วันนี้ใส่สีเงินเป็นปีเงินละกัน
และ
กินแหละทองไหม
ก็เป็นไงบ้างกับการโปรเจกต์ของปีนี้ของเรา
ก็ ดีใจครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ปีนี้อย่างที่บอกนะไม่ใช่แค่ปีนี้ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยหมายถึงว่าตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาเลยมากกว่าอะไรเงี้ยที่เราก็ได้รับโอกาสแล้วก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีเนาะแล้วก็ได้ทำงานดีๆแล้วก็ได้เจอคนดีๆแล้วก็ได้มีความสุขหลายๆแบบตลอดทั้งปีอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ดีมากๆสำหรับทั้งสองคนแล้ว ก็ดีใจที่ได้เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วก็สำหรับปีใหม่ปีหน้าก็รู้สึกว่า ก็จะเต็มที่เหมือนเดิมแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกทั้งคู่ครับ
พอถึงสิ้นปีแล้วผลงานของเราทั้งสองคนอ่ะอยู่ในอันดับ
ขึ้นชาร์ตหมดเลยแบบติดชาร์ตอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ผลงานระดับปี อันดับหมดเลย เป็นไงบ้างครับรู้สึก
เพลงยอดฮิตอะไรใด
ก็ดีใจอย่างที่บอกเพราะว่าผมว่าปีนี้มันมีการเติบโตหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันมีการเปลี่ยนผ่านหลายๆอย่างอะไรเงี้ยทั้งเรื่องของการที่ หลักๆเลยอย่างการที่เรามาเปิดบริษัทดูแลตัวเองเงี้ยทุกๆอย่างมันคือการเรียนรู้มันคือการทดลองหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราทำแล้วมันก็ยังได้รับการสนับสนุนแล้วก็ยังมีคนอยากรอฟังมันอยู่อยากรอดูมันอยู่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันก็ดีใจแล้วมันก็เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนแล้วก็ทีมงานมากๆ
ครับผมที่จริงไม่ว่าส่วนใหญ่ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับด้วยแหละครับที่ให้การ support เราสองคนทุกๆงานเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบงานคู่งานเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างงานเพลงใหม่ๆที่เราเพิ่งปล่อยกันมาอะไรอย่างเงี้ยของบิวกิ้นเองก็สามเพลงมีเพลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ยังให้การ support ที่ดีอยู่ก็ที่จริงขอบคุณแฟนๆทุกคนมากกว่า
แต่เปิดมาปีหน้าเริ่มปุ๊บพีพีมีงานแฟนมีตเดี่ยวเลย
ใช่ครับผมปีหน้าก็จะ
เป็นไงบ้าง
ย่อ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 เดินเดินเดิน ไปไป
เฮ้ยเพลงยังไม่มา
ขายบัตรวันที่เท่าไหร่
ขายบัตรวันที่เท่าไหร่
28
ติดตามได้ที่ทีวีกิจ
28 28
อ๋อ28 มกรานะครับ fan meet พีพีนะ fan meet เดี่ยวครั้งแรกพีพีตั้งใจมากแล้วก็พีพีเต็มที่มากแล้วก็เตรียมตัวเจอกับอะไรเซอร์ไพรส์หลายๆอย่าง
ครับผม
ได้แต่ผมไม่รู้หรอกเพราะว่า เขาเป็นคนประชุม
เพราะว่าเขาไม่ไป
ไป
นอกจากงาน fan meet เนี่ยแล้วปีนี้ก็มีโปรเจกต์กับ GTH ด้วย
ครับ
โปรเจกต์กับ GTH
ใช่ครับผมปีหน้าก็จะ มีโปรเจกต์กับทาง GDH ครับก็รอติดตามว่าจะเป็นโปรเจกต์รูปแบบไหนจะเป็นแบบอะไรยังไงต่างๆเนี่ยครับผมก็รอติดตามครับเดี๋ยวทาง GDH ก็จะประกาศออกมาครับ
พีพีเขามีสองโปรเจกต์แล้วนะของเรายังไงบิวกิ้น
ผมก็มุ่งหน้าทำเพลงต่อครับผมปีหน้าก็มี EP ครับผมมีปล่อย EP ก็จริงๆทำเพลงรอไว้แล้วก็อีกประมาณ 2-3 เพลงนะครับพอปล่อยปุ๊บปีหน้าก็จะ launch EP ในช่วง ครึ่งปีแรก
งานแสดงจะมีบ้างไหมของเรา
ก็ยังรออยู่ ยังรออยู่รอดูของพีพีไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ยัง ผมว่าจริงๆก็มีคุยหลายๆโปรเจกต์อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่มีโปรเจกต์ที่ confirm แล้วก็แบบมาพูดคุยกันได้อย่างที่บอกตลอดว่าคิดถึงงานแสดงแล้วก็อยากกลับมาทำมากๆ
ตอนแบบงานแสดงคู่กัน
จะมีไหม
หนังเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
งานแสดงคู่กัน ที่จริง รอติดตามแล้วกัน รอติดตามแล้วกันครับผมก็มีแบบว่าติดต่อมาด้วยแต่ว่าเดี๋ยวรอ confirm รออัปเดตทุกอย่างแล้วกันครับว่าจริงๆแล้วจะเป็นยังไงช่วงไทม์ไลน์ไหนครับผม
จริงๆเราสองคนเดินทางกันมาอย่างยาวนานแล้วเนาะก็ถึงวันสิ้นปีแล้วปีนี้ยังมีอะไรอยากอวยพรให้กันและกันบ้าง
อวยพรให้กันละกัน
ก็จริงๆพีพีเขาเป็นคนที่ เก่งสำหรับผมอะไรเงี้ยเก่งมากๆแล้วก็หมายถึงว่าผมว่าทุกๆคนก็น่าจะเห็นหมายถึงว่า พัฒนาการของเขาที่มันไปอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยแล้วพีพีเขาก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากจริงๆอะไรเงี้ยบวกกับสิ่งที่เขามีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า เราไม่มีอะไรจะบอกนอกจากเราไม่มีอะไรจะห่วงเขาเพราะว่าเราเห็นศักยภาพเราก็เห็นความสามารถแล้วเราก็ คอยดู support แล้วก็สนับสนุนแล้วก็คอยภูมิใจกับการเติบโตของเขาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยก็ขอให้เขา อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งท้ออะไรเงี้ยแล้วก็ ไปต่อไปต่ออะไรเงี้ยผมว่าเขาจะไป ได้ไกลแล้วก็รอดูเขาเดินทางต่อไปเรื่อยในทางที่ดีมากๆ
บ้าง
ปีนี้อวยพรพี่กิ๊ก
อวยพรพีพีขึ้นมา
อวยพรให้บิวกิ้นเหรอครับก็ที่จริงคล้ายๆกันที่จริงอยากจะบอกบิวกิ้นว่าเขาเก่งอยู่แล้วแล้วก็เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์เขาเก่งในทุกๆอย่างที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้ keep continue ทำงานที่ดีต่อไปอย่างเงี้ยก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจด้วยทุกครั้งที่เราได้เห็นเขาประสบความสำเร็จแล้วก็ เรารู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่ทำให้ปีนี้ก็เราเป็นส่วนหนึ่งซึ่งกันและกันละกันแล้วก็เป็นแบบช่วงเวลาเป็นความทรงจำที่ดีให้กันและกันครับ
อวยพร
ตายเลย พรปีใหม่เลยค่ะ
ครับผมก็วันนี้วันสุดท้ายของปี 2022 นะเตรียมเข้าสู่ 2023 นะครับผมก็ขอให้ปีหน้านะครับผมเป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับ แล้วก็ปีนี้อะไรที่ไม่ดีก็เอาไว้ตรงนี้เนาะไปต่อสร้างสิ่งใหม่ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับทุกๆวันในชีวิตนะครับผมเป็นภูมิใจในตัวเองรักตัวเองแล้วก็กล้าที่เป็นตัวเอง แล้วก็สุขภาพแข็งแรงครับผมแล้วก็ขอให้หวังอะไรอยากทำอะไรก็ขอให้ทำให้ได้อย่างที่คิดเลยครับ
ครับก็เสริมแล้วกันก็สำหรับใครที่เดินทางนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยใช้เวลาปีใหม่วันหยุดนี้นะครับผมกับคนที่เรารักกับครอบครัวกับเพื่อนนะครับ แล้วก็ขอให้ปีหน้ามีความสุขมากๆคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ Happy New Year พี่ๆทุก คนนะครับผม Happy New Year นะครับ
Happy New Year นะครับ Happy New Year ครับ Happy New Year ครับ Happy New Year
ให้เหงื่อก่อนให้เหงื่อก่อน
ถ่ายรูป insert ก่อนลูกไม่มีโอเคโอเค พี่กินเหลือกตั้งตาแล้วค่ะไม่ไหว
เบรกก่อนครับเบรกก่อน
อันนี้ยังไง
นี่นะ
แฟนนี้ก็เป็นเด็ก
นี่
ชอบพีพีมีความชี้